สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้เรามาเข้าเมืองซินซินนาติกันนะคะ เพราะว่าเราจะไปเยี่ยมชมเมืองดูกันไปรอบๆนะคะ อันนี้ก็เป็นก่อนที่จะถึงทางไปตลาดค่ะ ก็มีสนามฟุตบอลค่ะ มี playground ต่างๆค่ะ ก็พาลูกมาเล่นชิงช้าเล่นกันค่ะ แล้วก็เยี่ยมชมเมืองไปรอบๆค่ะ
Your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive.
ในเมืองซินซินนาตินี้นะคะ ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังค่อนข้างที่จะมากมายค่ะ และอันนี้ที่เห็นก็ในที่จอดรถค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาในเมืองซินซินนาตินะคะ เพราะว่าเราจะมาหาอาหารทานกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ร้าน Saigon Market เพื่อที่จะซื้อพวกพริกป่น พวกซอสมะขาม เราจะกลับบ้านไปทำผัดไทยกันค่ะ
เราจอดรถกันค่ะ แล้วก็มารับบัตรกดรับบัตรคีย์เลขทะเบียนของเรา ที่นี่จะคิดค่าจอดรถชั่วโมงละ 3 เหรียญแอบแพงเหมือนกันเนาะ เพราะว่าก็มาซื้อของอะ <laughs> ประมาณนั้น โอเค เรามาเดินเข้ามาในนี้แล้วค่ะ บริเวณตรงที่จอดรถก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์ห้องน้ำสะอาดสะอ้านขนาดใหญ่ค่ะสำหรับที่แห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตลาดเก่าแก่ค่ะ เรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่สมัยทศวรรษที่ 19 แล้วก็ 20 เนี่ยจะมีตลาดอยู่ทั้งหมด 9 ตลาดค่ะ แล้วที่นี่ค่ะเป็นตลาดแห่งเดียวค่ะที่ยังสามารถหลงเหลือแล้วก็สืบทอดมายังในปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งที่ตรงนี้นะคะก็เป็นที่ที่ได้รับการบริจาคมาค่ะ เจ้าของที่ก็ชื่อว่า General James Finlay นะคะ แล้วก็ภรรยาค่ะทำให้ตลาดแห่งนี้ก็มาถูกสร้างด้วยเหล็กโครงสร้างเหล็กนะคะที่ถือว่ามันเป็นเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมสมัยแรก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เมื่อก่อสร้างเรียบร้อย เปิดเป็นตลาดในปี 1852 ค่ะ ตลาดแห่งนี้นะคะก็กว้างขวางค่ะ แล้วก็เดินสะอาดสะอ้านค่ะ สามารถที่จะเข็นรถเข็นเด็กเข็นรถเข็นคนแก่ หรือว่าจูงสุนัขแมวสัตว์มาได้เลยนะคะ เรียกว่าสะดวกสบายในการจับจ่ายซื้อสอยค่ะ ตลาดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมนะคะสำหรับทั้งผู้ผลิตนะคะ แล้วก็ผู้ซื้อให้มาเจอกันค่ะ เป็นบรรยากาศของชุมชน เป็นผู้ประกอบการรายเล็กๆนะคะ มารวมตัวกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นที่ที่เขาต้องการให้มาพบปะกัน แล้วก็รอยยิ้มซื้อขายนะคะ โดยจะมีผู้ประกอบการประมาณ 60 รายค่ะ แล้วก็ในช่วงพีคของปีก็จะเยอะไปจนถึง100 รายเลยค่ะ แล้วก็มีนโยบายในการสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยและรายใหม่ด้วยค่ะ แล้วเราก็เจอร้านนี้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณยายอยากจะทานครัวซอง เราอยากจะทานวอฟเฟิลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ฝากน้องแพรค่ะ Taste of Belgium นะคะ อ๋อ ร้านนี้มันเป็นร้านเดียว คุณยาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เนี่ยค่ะ เราก็ได้1ครัวซองแล้ว แล้วก็ครัวซองให้คุณยาย แล้วก็วอฟเฟิล แล้วเราก็ได้ นิวยอร์กชีสเค้กกลับไปทานราคาถูกนะ 5 เหรียญเอง แล้วเราก็ได้
น่ากินจัง
คุกกี้ เรามาเก็บภาพหน่อยเนาะว่าก่อนที่จะมาเป็น Findlay Market ในวันนี้ก็จะมีภาพอย่างที่เห็นค่ะ ก็เป็นเหมือนตลาดสดของบ้านเราเลย นี่แล้วก็มีภาพพวกคนก่อตั้งสมัยก่อน แล้วก็นะเป็นแผงเป็นการตั้ง ก็ตลาดทั่วโลกก็คงจะลักษณะไม่ค่อยแตกต่างกันมาก เกิดจากคนที่ต้องการให้คนมาค้าขายร่วมกัน ก็เป็นคนผิวสีนะคะ ก็ถือว่าที่ตรงนี้ถือว่ากลายเป็นศูนย์รวม ในปัจจุบันเลย แล้วเราก็ได้bluefin กลับไปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็คงได้ทำซูชิกันด้วย เรามาซื้อร้านนี้กันเป็นประจำก็จะมีพวก อะไรนะ scallop คุณยายอยากได้มะกอก เราก็เลยมาดู พอจะมาดูทีก็จะเห็นว่ามันแบบเยอะมาก มีทั้งยัดไส้ไม่ยัดไส้ แล้วเราก็จบกันโดย
เดี๋ยวก็ไปซื้อซุปเปอร์เลย
อันนี้ ที่นี่ก็แบบหลากหลายมาก มีทั้งของสด มีทั้งชีส มีทั้งไก่ มีทั้งปลา มีทั้งปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เราก็เลยแบบทานด้วย แอบทานไปด้วยเดินไปด้วยกับวอฟเฟิลเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มีในพวกเอใช่ปะ ก็ดีเนาะ นี่ คุณสามีก็เข็นคุณยายอยู่ บรรยากาศดีสะอาดสะอ้าน แล้วก็ราคาก็ดีค่ะ หลากหลายค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมค่ะ แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อไก่สำหรับลูกสาวจะเอาไปทำ อบหรือว่าปีกไก่ทอดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อยู่ที่4 เหรียญต่อปอนด์นะคะ อันนี้ในส่วนของอกไก่เรามีอยู่แล้วเราไม่ต้องซื้อ แล้วเราก็ทำการชั่งน้ำหนักนะคะแบบนี้ บรรยากาศที่นี่ตอนนี้เราก็จะเห็นมีการประดับประดาฮาโลวีน Findlay Market นี้นะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ระดับชาติที่อยู่มายาวนานแห่งหนึ่งนะคะ และที่บอกว่าจาก 9 เนี่ยเหลือแห่งนี้แห่งเดียวในซินซินนาตินะคะ ก็เป็น top 10 ตลาดรัฐค่ะ แล้วก็ได้รับการจัดอันดับโดยนิตยสาร Newsweek 2019 แล้วก็จาก 10 Best Reader Choice Award เป็นอันดับที่ 6 ค่ะ แล้วยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ โดยที่มีคนมามากกว่า 1,200,000 คนต่อปีของซินซินนาติด้วยค่ะ ได้ของครบค่ะ แล้วก็ได้เวลาแล้วนะคะ เดินทางกลับบ้านกันค่ะ ก็อย่างที่ทราบนะคะว่าเราข้ามจากไอโอค่ะ กลับไปเคนตักกี้ ก็เดี๋ยวคงใช้เวลาแค่ไม่นานประมาณ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ อันนี้เราก็ได้ชมประติมากรรม แล้วก็มองวิวทิวทัศน์มองเมืองนะคะ ตรงนี้เป็น Hard Rock Casino ค่ะ ใช้พื้นที่ค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านกันค่ะ จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกับการไปเที่ยวที่ตลาด Findlay Market ค่ะก็ถือว่าได้ของนะคะถูกอกถูกใจค่ะ แล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ